ป๊าป๊า โอ๊ย
พอกไว้จังซี่เลยพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวพ่อฮ้างแม่ฮ้าง หรือว่าบ่ทันได้ฮ้าง อยากหน้าเนียนใสกะเฮ็ดเลย
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
สวัสดีครับ พาอีหล่ามาเสริมความงามแบบฟรีสไตล์ แบบบรรยากาศสุดยอด เอาใจคนมักสวยมักงามแน่มื้อนี้นะ <laughs> บ่จำเป็นต้องแล่นไปหาหม่องแต่หม่องมันเสียเงินดอก หม่องจังซี่กะสวยได้ งามได้ <laughs> สูตรหน้าใสหน้าเนียน แบบลดการอักเสบของใบหน้าที่เกิดจากพวกทรงพวกสิวพวกอิหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องนะ <laughs> สูตรนี้ธรรมชาติพื้นบ้านเฮาล้วนล้วน ใบหน้ามีริ้วรอยแบบบ่ใคร่เต่งบ่ใคร่ตึงน่ะนะ <laughs> สูตรนี้เหมาะสำหรับผู้แส่ผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว พ่อฮ้างแม่หม้ายก็เฮ็ดได้ ถ้ามีใจอยู่ <laughs> เนาะ
มีอะไรบ้าง ทำยังไง ตามไปเลยค่ะ
ตาม ของหาง่ายๆ เฮ็ดได้ หน้าเนียนใสอีหลีนะครับ มีหยังแน่ เบิ่ง หมากมังคุด แล้วก็ขมิ้น ขี้มิ้นบ้านเฮานะพี่น้อง สองอย่างตัวนี้ หน้าใสปิ๊ง ตึงขนาด <laughs> มังคุดนี่นะพี่น้อง บ่ว่าเรื่องปากเรื่องฟันนี่มีประโยชน์นะครับ อันนี้เบิ่งตามดีๆ แซ่บบ่ล่ะ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
เฮาสิเอาส่วนนี้มันนะพี่น้อง ส่วนเปลือกด้านในนะ เฮาสิเทาะลอกเปลือกข้างนอกออกนะครับ สรรพคุณของขี้มิ้นนะพี่น้องนะ เฮ็ดให้หน้าเนียนใสกระจ่างใสปิ๊งเลยแหละนะครับ เปลือกหมากมังคุด เพิ่มวิตามินซีให้ใบหน้า เฮ็ดให้พวกสิวพวกนั่นลดการอักเสบนะพี่น้องนะ พวกสิวหัวส้งหัวซ่าง เฮาล้างเรียบร้อยนะพี่น้อง ใส่ครกตำให้อีหล่า ใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อย ตำ ตำแห้งๆ ตำละเอียดแล้วนะพี่น้องนะ หอมนะพี่น้องเนี่ย หอมหอมยังวะ <laughs> เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย ปาบ ถ้าเฮาสิเติมน้ำผึ้งเพื่อความชุ่มชื่นของใบหน้าก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ อีหล่า
คะ
หน้าดำหน้าหมองเป็นสิวบ่ มาเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง <laughs> ผู้ใดเป็นตามที่ว่ามา เฮ็ดตามนะครับ <laughs> เบิ่งเฮ็ดให้อีหล่า <laughs> มา
ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
มามึง
โอ้ย
มึง
เบาๆ เบาๆ ตรงนี้ นี่
ตรงไหน
ตรงนี้มีสิว เจ็บ เบาๆ เบาๆ หน่อย ทำดีๆ ช้าๆเดี๋ยวหน้าเหี่ยว
ว้า
ไม่อยากเหี่ยว ไม่อยากแก่ <laughs> ป๊าป๊า โอ๊ย
นี่ พอกไว้จังซี่เลยพี่น้องเนาะ <laughs> <laughs> จังซี่แหละพี่น้อง อันนี้ควรเฮ็ดตอนยามมื้อแลงก่อนสิอาบน้ำนะพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ไว้จักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงเฮาก็ไปล้างหน้าออก โอ้ เนียนใสปิ๊ง หน้าหอมหน้าจุ๊บ <laughs> นี่คือวิธีเฮ็ดให้หน้าบ่เป็นผดเป็นผื่นบ่เป็นสิวนะพี่น้องนะ ด้วยไปสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่แหละ ความจริงหมากมังคุดนี่เขาก็เอาไปเฮ็ดส่วนผสมพวกแต่งเติมใบหน้าอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นไดล่ะ มันหอมบ่ เอามาใกล้ๆ ดังดู <laughs> อันนี้หอมอีหลีนะพี่น้อง หอมด้วยขมิ้น ไอ้ขมิ้น ขี้มิ้นบ้านเฮา <laughs> อันนี้เนียนอีหลี ตึงอีหลีนะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮ็ดแบบ พี่น้องบ่ต้องไปหาเขาเลย อันนั้นแพง <laughs> เก็บตังค์ไว้ดีกว่า <laughs> สูตรนี้เฮ็ดได้ทุกคนนะพี่น้อง ตั้งแต่วัยรุ่นฮอดผู้เฒ่ามับ <laughs> เป็นไดล่ะอีหล่า มันเป็นจังใดใบหน้า
รู้สึกตึงๆ กระชับมากเลยค่ะ บุ๋มบิ๋มจะสวยแล้วค่ะ
<laughs> ของดีเฮ็ดง่าย เห็นผลจริง เฮ็ดโลด <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ